สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับทางช่อง เสี่ยบี้OFFICIAL ครับ
ก็เฮ็ดที่หลังกัน
เอา
เฮ็ดที่หลัง
เขาประกันมาหยังนี่
ดีครับ
เอาละพ่อลูกมึงดู
เอาก็นอนนั่นแต่ของก็เฮ็ดที่หลังครับทำภารกิจ
เบียร์ขึ้นรถแม่โบกมือบ๊ายบายพี่น้องแม่บ๊ายบายพี่น้องเนี่ยเออ
รถที่จอดตันเจ้าแล้วขึ้นรถไปแล้ว
ออกแล้วออกแล้วก็แล้วออกแล้วเออไปไหน
อีหยังวะเนี่ย
ตัวอะไรดอกอะไรก็ออกเลย
อีหยังวะเนี่ย
ตัวมันว่ารถที่จอดตันมานั่นเพิ่นสินั่งรถไฟไปกรุงเทพแล้ว
โอ้
เออ ก็ไปแล้วเห็นว่าก็ไปกรุงเทพแล้วรถก็เอาไปแล้ว
ยังพอ
วายดีนะ
รับเหมา
พอละของเงินเฮ็ดรีแพร์แล้วเด้อ
หมอไปหันไปนี่
ฮะ
อันนั้นพอกันใช้ได้นมแล้ว
มันบอกแกก็รีแพ้เขาต้องไปเงียบเขาอีก
เออเชื่อสมมุติว่าเป็นรถรับเหมาอีหลีโตกับเหมาเพิ่นเหมา
แม่น
ไอ้รีแพ้มันเฮ็ดบ่ยากเด้
ว่าอ้ายครับอันผมเหมาเจ้า
เฮ็ดหยัง
ง่าย
ฮะ
ออกไปจอดเออ
จากตรง
เฮ็ดจั่งใด
จอดนั้นเพราะว่าผมสิออก
เฮ็ดบ่ยาก
จะได้บ่หยัง
ฮะ
จะได้บ่หยัง
ก็จะเห็นจากฉันกับโจรรถออกยีมาดี
มันก็เฮ็ดบ่ยากบ่ต้องไปหาหมอ
เฮ็ดจั่งใด
เอารถรับเหมาแหมกันบ่เหมาเพิ่นบ่ไปเด้
เออเพราะจะยังต้องจีทายแล้วออกเองหรอกสัตว์
เฮ็ดนมดีกว่า
เอาคันบ่มีผู้ใดเหมาเราเราก็ไปแหม
ได้แล้วก็น้องอันเพิ่นให้แล้ว
เราให้ครั้งเดียวแม่นบ่
เออ
ให้ครั้งเดียวบอกแล้วคุยกันแล้ว โอเคตกลงสิกันแลกแล้ว
บ้าติผู้ใดผู้ใดเฮ็ดนมข้างเดียว
เหลือแต่เหลือแต่เงินเฮ็ดรีแพร์ตอนนี้ซ่อมสายหยุ่ม
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่อันนี้เด้อ
ตอนนี้เหลือแต่เงินฮะ
เบียร์ ไปเฮ็ดอยู่อันนี้
ฮะ
เลอะเลอะหลัก
เรียกยารีแพทย์กินเลยกินทุกงวดทุกกล้วยนี่
เรือหลักมันแพงโพดบ่มีเงินบ่พอ
ยาปลอมนี่ยาปลอม
เขาดูแลอย่างดีเด้
พอละขอเฮ็ดเงินซ่อมสายหยุ่มตอนนี้นมไว้ก่อน
เอาเสียกวะโอ้
โอ้ย สายหยุ่มมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
ขอเงินซ่อมสายหยุ่มน้ำพอเด้ตอนนี้น่ะ
สิบ่เป็นหยังจังไหนเหี่ยวเสียรถซุมื้อ
หาว่า
อีหลีบ่รู้เรื่องเลยนี่บ่รู้ข่าวเอา
อีหลี
นั่นเดี๋ยวเอารถไปล้างเอา
เขาได้นี่
เอาไปล้างบ่ล้างก็แล้วเลย
โอ้ เหี่ยวซื้อเงินไปหน่อยเมื่อวานนี่เหี่ยวเว้น
บ่ตอนนั้นก็ย้านอยู่
อีหลีอะ
อาการหนักว่ะ
บ่มันมันเป็นเด็กน้อย มันอาการมันเป็นเด็กน้อย
โอ้ยอย่ามาเด็กหน่อยนั่งหนาเทาว่าซั่น
อืมอาการมันเป็นเด็กน้อยบ่เกี่ยวดอก
มาเบิ่งเจ้าของแล้วพอ
ก็แล้วแต่ก็บ่ได้เหี่ยวได้ล่ะ เออ สายอยู่พอดีได้ล่ะ สายหยุ่มดีเลยเทาสายหยุ่มดีได้ล่ะ
เอ้าแต่ว่าขี้แตกเด้จะได้
ไม่แตกจ้ะ บ่ ก็ไม่มีคลิปไม่มีอะไรเพราะเยี่ยวนี่คลิปเต็มทั่วโลกเลย โอ
ลาบอกว่าตัดต่อแล้ว
้
มันไม่ไปตัดต่อมันตัดต่อบ่ได้
โอ้บ่ไหวเด้อเบียบเนี่ยค่ายหนาค่ายตา
บ้านคือเปลี่ยนเกือบดูแท้โอ้เสีย
คือหนาบูดแท้ทางนั้นก็ได้ไปจังไดก่อเดียวนี่บ่ได้
ฮะ
ผู้นำเทรนนี่ดีวะ
บ่ได้ซ้ำเศร้าบ่
นิกกี้
หยุดเลย
นี่ล่ะพ่อเขาสิได้ฮู้ว่าเฮาลูกพ่อ
มื้อนี้พ่อนนท์เราเรียกลูกสาวเด้
ไป
เขาสิได้ฮู้ว่าเฮาเป็นลูกสาวยายไล
เออ
อันเรียกลูกสาว
แม่น
เอาบ้านเสียนนท์ตัวนี้แม่บ้านรถไฟ
ปาดเพิ่นไปเพียนเขตมาแต่ยามใดอีกวะ
โอ้
โอ้บ่ธรรมดาเว้ย
เนี่ย
อุ้ยมันตาไปเห็นรีสอร์ทแล้ว
เรียนจังไดโทรศัพท์เพิ่นแปดเคียงพุ่น
เด้
เปลี่ยนจะได้ก็เปลี่ยนแต่โดนพุ่น
โอ้ คู่หมอนิ่งบ่ธรรมดาตัวนี้มีคนส่งข้าวส่งน้ำพร้อม
อันนี้พ่อเอกจ้ะ
ฮะ
อันนี้พ่อเอกซื้อ
อีหลีอะ
จ้ะบ่เกี่ยวกับนี่เลย
โอ
นี่ตายบ่ตายกระเพรานี่
้
ไทยบ่ไทยครับ
นี่ตายบ่ตายกะเพราเนี่ย
โอ้หาว่า
เขาบอกว่าถึงใจเลย
ก็ว่าเป็นจักหัวอีหยังจักหัวอีหยัง
โอ้น่ะ เจ้าหนักเหี่ยวอีกดิฮะเปียกขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
อีหลีอะ
ลุกขึ้นมึง
เออ ลุกขึ้นมาดู
บ่พันเหี่ยว
โอ้ติ
พันเหี่ยวป่านนี้เขาลุกแล้วเขาบ่ยงสิดอกเขาแบบนี้
อีหลีอีหลีน่ะเหี่ยสลดอีหลีนะเบี้ยอันนี้เรื่องอีหลีนะ
อีหล
เบียร์ใส่แพมเพิร์สไหม
ี
เออ
เออ หาผู้สนับสนุนหน่อยเด้อ
บ่ พูดพูดแล้ว
ปีหน้าแม่เอามาติดป้ายสาวหน่อยเลย แพมเพิร์สบ่มีปุกโก
บอต้องเอาของผู้ใหญ่ตี
บอ
เออก็ใส่มันก็มีใส่ของมัน
ถ้าว่าแพ้เผือกก็ ก้อนหินนี่ยัดไว้นี่ก้อนหินนี่
โอ้ย
อุ้ยตัวเอง
เอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
เพิ่นว่าจั่งใดก็องหนึ่งนี่
ตัวเองมานั่งข้างบน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟเด้อที่สาธารณะจะมาเซิร์กันอยู่ดีบ่ได้เด้อ
ว่าท่านว่าอยู่พ่อบอกรัดแหละ
เอาสิ
บอกรัดปานนี้พฤศจิกาเนาะ
มาแรง YouTube ประเทศไทย
โอ้ยจะได้เมื่อและล่ะสี่โมงล่ะ
เขาซื้อข้าวมาฝากกัน อันนี้พ่อเอกสั่งแก๊ปเมื่อกี้ที่
เวทีก็จักเป็นจังไดบุแดงลานบ่แม่นหลอกออกเบิดแล้ว
เราเหรอ
<laughs> สีก็ได้
บอกว่าเจ้าบอกว่าสุภาพด้วยแจ้งตำรวจจับเด้
แจ้งสิ เรื่องอะไร
จับเลยพี่เพียว
โอ้ย จับ เดี๋ยว
ก็หาว่าบ่มวน
ก็ช่าง ฉันอยู่กับผบตรจ้ะ
ผู้ใด
เธอ ตบเลย ตบเลย
ง่ายกว่าอีกบ่
ใหญ่กว่าอีก
เอาเปรียบแห้งอะ
อยู่เทิงเตี่ยอยู่เทิงตำรวจเตี่ย
เออ เออผบตรเป็นลูกน้องฉันอีกนะทำไมอ่ะเออ
เออเออ
กล้าจับฉันเหรอ
เอาเปรียบอีกอะ
โอ้
อำนาจมืดอะ
ถังเติมน้ำมันรถจักรตัวนี้
ฝน ฝนกับสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออบางทีใครเนี่ยก็กันอยู่
โอ้ย
หลอกกูมาทายก่อนหินดิ
ข่อยมา
ก่อนหินก่อนบางใหญ่หนึ่งป้าดพี่น้องก่อนหิน
บ้านข่อยฝนตกบ่อย่างบางอย่างแห้งเลย
ในเมืองตอนที่หนูเดิน
ฮะ
อยู่บ้านฝนตกบ่อย่างแห้ง
ไปชุนเฮงน่ะ ก็ปล่อย
อยู่รัตนบุรีบ่
แต่ผู้คนไปไทยได้ไทยดีดี
อ่า ตกมาฮอดอยู่โพธิ์ศรีนี่
หมูเข้ามาแกงเข้ามายามเลย
มึง มึงอันนี้บ่มื้อแลงนี่เป็นจั่งใด
เซเว่นตรงข้าม
บ่มีฝน
แม่นบ่
อืม
มั่นใจ
ปล่อยๆคือเมื่อคืนนี่
เออเมื่อคืนก็คืนว่าสิตกกับบ่ตกเนาะ
ปล่อยๆปล่อยๆ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ม่วนคักครับเพิ่นม่วนบอสโจละม่วนแฮง
โอ้แต่ว่าบ่ม่วนว่ะ
เป็นหยัง
จักผู้ใดมาขี่อยู่ท้ายรถสองกล้องมันเมื่อคืนนี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินข้าวอยู่
โอ้เออโทษโอ้ขอโทษ
กี่อยู่
โอ้โอ้
โอ้กินข้าว
กินข้าว
โอ้
กินข้าว
เออ
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้
กินเขาวอยู่
โอ้โอ้
โย่เรื่อง
โอ
เขาบอกเรื่อง
ขี่
้
ขี่
แต่ว่าขี่
ผู้ใดคือเฮ็ดให้
คือสิเป็นตอนพริกจังสิแล้ว
โอ้จัง
เดี๋ยว
เนาะพ่อเนาะ
ไรอีหลี
บ่ถามแหน่ผลงานเป็นไงผลงานแบบว่าพูดเทื่อเดียวบ่หรือว่าเฮ็ดเทื่อละก่อนเทื่อละก่อน
แต่ว่าขี่
สองกล้องสองข้าง
บ่บ่อันเละคือก่อน
เละ
เละเนาะแสดง
แสดงเป้า
แสดงว่าฟัง
คือสิมีตอนบักพริกมีหยังสิแล้วเนาะ
บ่
บ่บ่มีเละ
บ่มีแต่
กะว่าแบบอ้วนแล้วก็ลุกแล้วไปรถ
เออบัดนี้อยู่สองข้างเลยเห็นแต่กระดาษทิชชู่
เขาเจ้าคือเฮ็ดได้วะ
เป็นไง
แบบบ่ยันคนเห็นแบบ
กองไงวะกองไง
เนาะ
ยังวะ
หนูถ้าไม่มีสมาธิจริง ๆ หนูทำไม่ได้เด้
ยังวะตอนแรกจอด
ตอนนี้ถ้าบ่ปวดลิ้นของเฮ็ดบ่ได้คือกัน
แต่ที่สุดสุดแล้วคนเราเนาะ
ตอนแรกเจาะ ลงจากรถได้ไอไอ
เอาเจ้าคือบ่หอดปั๊มอีหลี
บ่ฮอดอีหลีน้ำขวดหนึ่งแลนเลยใครดึงน้ำขวดใหญ่ขี่ถือค้าเจ้าของอีก
เบียร์
สเก็ต
คือท้ายของอีกนะ
เว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นซื่อๆเว้าให้อีเวียนเว้าซื่อ
อีเลีย อีเลีย
หลายแต่ยังจะต้องหลอกเจ้าของ
พี่เพียว ถ่ายรูปนะ
หนูความรักเนาะเออ
พ่อ จะเบิ่งที่ไหน
ความรักความรักทำให้คนตาบอด
ความรักแม่
อุ้ย
เออ อย่าไปโป้ยเนาะโอ้ยจะเป็นตาหักตาแพงเนาะผู้บ่าวผู้สาวได้เนาะ
อ๋อ
เออเอาอย่าจับที่หลา
เสียบี เอาคืออยู่นิ้วกลางใส่หัวเมียล่ะ นิ้วกลางเอาออกจะโยกจังสั้นอันนั้นเขาว่าคุ้ยตัวนั้น
เออ
เออนั่นน่ะอันนั้นนั่นโอ้ย
มันเจียวกับเจียบเจียบเลย โอ้
เมียเมียบ่หูเอ้ย
มีหลักฐานเด้อ
เฮ็ดหยังอยู่ว่าให้แกเอา
เจบีมีหลักฐานอ้าวคุ้ยอ้าว
หัวเขาแล้วหนึ่ง
เมียบ่หูเลย
โอ้โห
เออ
มาเบิ่งคลิปนี่เด้อ
เออ
ยกอีกยกอีกยกอีก
เออเออ
ยกอีกเออ
เอาแต่สิย่อง
ทางไหนนี่นะ
ลุงการชัยว่าแม่
รักแหละดูออก
ส่งให้เด้อเด้อ
เออ
ลุงการชัยว่าแม่ เอาพี่บีเปิดแอร์ดรอปมันไม่ใช่สัตว์
ไป เอา
เปิดเข้ามาดีๆเนาะ
จานบาจะนอนไปนี่
เขารอ
บ่
เขารอมาถ่ายรถถ่ายขางกันมาพากันมาเนาะโอ้
บ่มื้อนี้โซทีมแล้วครับกับชีวิตนี่ครับ ชีวิตเนาๆเพราะสำนีครับสู้ตายกับทับคิดครับ มันสิสิ้นเดือนแล้ว
ไปนอนไป
บ่สู้ครับสู้สู้มันนี้เพราะว่ามันสิสิ้นเดือนแล้วครับสู้
อืม
เออ หมอนี่ถ่ายรูปงามว่ะ
เพราะว่าเฮา เฮาบ่ค่อยอัน อันนี้ปานใดเพราะว่าเฮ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 าฮ้อนเงิน
อีเบี้ยก็ได้บ่ทันได้นอนมาบัดนี้อีเดีย
ก็นอนนอนสี่ชั่วโมงมื้อละสี่ชั่วโมงเท่านั้นล่ะ
ตอนสี่ชั่วโมง
อืม
น้องสำนันละยายบอกว่ายายจะไปด้วย
แม่นอนหลายบ่ดีดอกบ่ได้หยัง
นอนละลานถอดจนใต้ไปก็เลยนอนนะ
อีเดียเรานอนหลายๆที
อย่าไปว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้กองนี่เพิ่นปลอมตัวมา
อืม เออ
หลังๆมาเพิ่นติดติดแบบดีแล้วก็เลยลาออกจากผู้กองก็เป็นอดีตเต็มตัว
ติดแบบปอ
ใช้ชื่อบ่เขาไม่ใช้ชื่อ
แบบใจเฉียบ
ชีวิตสุขสบายก็เป็นตำรวจแล้วก็เลยลาออกมา
แบบก็ซื้อของแบบโอ้ยมันเป็นอิสระ
ไหนให้ดูห้องพี่ลินหน่อยทำแบบนี้ไหม
โอ้อากาศดี
บ้านพี่ลินเลยไหม
เอาคือนั่นนี่อันนี้นี่เพิ่นถ่ายคลิปเอ้ยเพิ่นถ่ายอันนั้นน่ะไป
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ